วันนี้นะคะพี่หยกกับน้องภูก็จะมารีวิวนี่ไข่ปริศนาของดิสนีย์แลนด์แต่พี่หยกไม่ได้ไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะคะ เพราะว่า อยากไปก็จริงแต่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นค่ะพูดภาษาไทยไม่เป็น เอาละค่ะ อันนี้นะคะพี่หยกก็ได้ซื้อมาจากหาดใหญ่นะคะ ที่ตลาดกิมหยงค่ะ ก็ ราคานะคะก็แตกต่างกันไปแต่ละร้านอันนี้พี่หยกซื้อมาหามาแล้วก็ได้หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะนี่ อันนี้เป็นลายเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะคะ มันเป็นไข่ เอาเอาแกะตะ แกะพันผ้า
กำลังซุปเปอร์แกะ
เอ้
ไข่ปริศนา
ย อ้าวนี่ทำ
โอ้สามลูก
เฮ้ย มันบุบแสดงว่าตอนนั้นที่ทำตกแน่เลยอะไม่เป็นไรค่ะ
ช่าง
งั้นขอแกะอันที่บุบก่อนนะคะดูมันบุบเสีย
นี่ไงแกะแล้ว
เฮ้ย อ้าว
นี่ครับ
เอาแกะอันนั้นก่อน
เป็นสีน้ำตา
เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ เอาเร็ว
จะมีของแถมมั้งไหม เฮ้ย
เอา เอ้ย เอาละเดี๋ยวมาแบ่งครึ่งกันนะ
เนี่ยได้ยินเสียง
โอ๊ย เปลเปลอะไรมาลองก่อนอ๋อ กิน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  <laughs> มันกินในมือพี่อ่ะ
อืม
อืม เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้งเก็บไว้ก่อน
อืม
อืม อร่อยค่ะ อร่อย
อืม
อันนี้ก็จะเป็นของเอ่อแบบเซอร์ไพรส์ว่าเขาให้มานะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตขอกินก่อน อืม อืม
เต้นเต้นเต้น
เฮ้ยได้ ได้ได้
เต้นยางลบ
เป็นยางลบนี่น่ารักมากเลยเอา นี่ค่ะ
เด็กๆต้องชอบแน่เลย
มันมียางลบที่ปั๊มแหวนรองเท้าอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห
นี่
บุบเละเป็นจุก
อะไร เอาแกะอันนี้บุบก่อน มันบุบหมดละ
กินก่อน
นี่คอของมัน เป็น
เอาใส่
ยางลบ ใส่อะไรหรอเอา ขอใส่อันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกินทีหลัง
โอ้ย ช็อกโกแลตแตก
เอาละค่ะใบที่สอง
แกะเลย แกะกันไปที่หาดใหญ่ ไปแข่งว่ายน้ำที่สำราญ
<laughs> เราเพลงอะไร
แน่แน่แน่
เอาละค่ะ นี่ไข่ใบที่สองถือแก้ว มันจะได้ไม่หกอีก ตัวมันไข่ตัวมันไข่มันไม่แตกแต่ว่า บีบมันเลยค่ะ
อะไรวะ
ขอให้ได้เป็นรองแบบรองเท้าแก้วนะ อยากได้ที่ซื้ออะ นี่ อันที่สองมาดูกันนะคะ เป็นอะไร อ้าวรองเท้าแก้วจริงด้วย นี่ นี่ค่ะสวยจะเอาไปตั้งไว้บนหมอนเลยค่ะ <laughs> ถ้ามันไม่ตกแต่งนะคะ นี่น่ารัก ใส่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าขนาดนี้ยังใส่ไม่ได้เลย มันก็มีแบบ
ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ได้
เออไม่รู้ นี่ค่ะ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ก็มีลายแค่นี้ค่ะ
อ่านต่อนะ
<laughs> ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าได้ลายที่อยากได้เอา
ปริศนาฟ้าปิงปิงปิงอันนี้
โอ้โหได้สองอันแล้ว
ไข่ปริศนา
โอ้ยวางไม่ได้
ไข่เบน โอ้ย
<laughs> นี่ อ้าวแตกแล้ว บีบทำไมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแก้วมาลองแก้วมาลอง โอ้ย
อือได้ได้ของใน
อืม โอเค
น้องเปิดมั่ง
โอ้ย
ที่เก็บด้วย น้องขอไทยนะ
<laughs> นี่ค่ะช็อกโกแลต เอา เอา
นี่มันนี่
โอ้โจโอ้ยรองเท้าแก้วอีกแล้ว <laughs> ได้ลายที่ชอบอีกแล้ว
รองเท้าแก้ว สอง สองคู่ เฮ้ยมันเป็นแก้วพลาสติก
มันก็ต้องเป็นพลาสติกอยู่แล้วใครจะให้แก้วจริงมันมันก็แตกนี่ได้มาครบข้างเลยค่ะแล้วก็โอ๊ย
หาลูกระเบิด
เก็บไปทิ้งด้วยนะเดี๋ยว
โอเค
แล้วก็อันนี้เป็นยางลบนะคะ มันอยู่ในถุงเลย
อันนี้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี
ทิ้งไง
ทิ้งทำไม
อ๋อเอาใส่ไว้ในนี้ก็ได้
ใช่ใส่ขยะดีกว่า
ไม่เป็นไร เพราะว่าก่อนจะกลับบ้านอีกนี่ค่ะนี่เป็นยางลบนะคะ นี่รองเท้าแก้ว นี่อุ้ยตายเลย ความจริงมันก็มีแบบสายคาดผมรูปรองเท้าแก้วรูปผีเสื้อนะคะ แต่เราได้มาสองแบบ มันมีแบบ มันมีแบบปั๊มด้วยนะคะ เราได้แบบรองเท้าแก้วกับยางลบนี่
ตอนนี้ได้ของก๊อปปี้
อะไร
ของก๊อปปี้
งั้นนะคะวันนี้นะคะพี่โอก็จะขอนะเอ่อขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะเอ่อใครอยากซื้อแบบนี้นะคะก็ ไปซื้อที่ตลาด ตลาดกิมหยงที่หาดใหญ่ได้นะคะ ถ้าไม่อยากไปดิสนีย์แลนด์นะคะ แล้วก็ถูกมากด้วย หนึ่งร้อยสิบ บาทเอง สวัสดีนะคะ พี่หยกก็ขอลาไปก่อนนะคะ ช่วยติดตามข้างล่างแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้
กดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ชอบรองเท้าแก้วอ่ะ ดู <laughs> โอ้ย
เฟรดลี่แลนด์ ไม่ต้องไปเที่ยวแลนด์แต่กลายเป็นเฟรดลี่แลนด์
ไม่ใช่แล้วค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย